มื่อเด็กหญิงพบพ่อที่เสียชีวิตไปนานเจ็ดปี กลับได้รู้เคล็ดลับตะลึง ปรากฏว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อแสวงหาชีวิตนิรันดร์แต่ในขณะที่ศึกษาสุสานโบราณ พบว่าเจ้าของสุสานโหดเหี้ยมมากในช่วงชีวิตของเขา หลังความตายมีวิญญาณแห่งความอยุติธรรมสะสมอยู่ในร่างกายนับไม่ถ้วน เพื่อไม่ให้อำนาจชั่วร้ายนี้ตกไปอยู่ในมือของคนชั่วร้าย ตนต้องคอยดูแลตรงนี้ตลอดเวลา ซึ่งขณะที่ตนกำลังตรวจสอบว่าประตูไม้ถูกขโมยไปหรือไม่ แก๊งโจรปล้นสุสานโผล่มาเพื่อที่จะยึดทรัพย์สมบัติในสุสานโบราณ การสูญเสียเปียวจับพ่อเป็นตัวประกันอย่างเด็ดขาด บังคับให้เสี่ยวเหมยเปิดประตูสุสาน โดยที่ประตูไม่มีรูกุญแจแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม ต้องผ่านเข็มทิศถึงจะเปิดได้ เสี่ยวเหมยหมดหนทางชั่วขณะหนึ่ง แต่เร็วๆก็จำได้หลักการของกลไกกุญแจหลุมลูกบาศก์แล้วหมุนเข็มทิศในนั้นอย่างรวดเร็ว ปรับสัญลักษณ์ทั้งหมดให้อยู่ในตำแหน่งที่ตรงกัน ประตูหินที่หนักทันทีพังทลายลง ปากถ้ำที่ลึกจนมองไม่เห็นก้นบึ้งปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา จากนั้นทุกคนก็เข้าไปในสุสานโดย zipline การสูญเสียเปียวขู่ว่าเสี่ยวเหมยกำลังสำรวจถนนอยู่ข้างหน้า และไม่คาดคิดว่าเธอบังเอิญเหยียบอวัยวะ แต่สองนาทีผ่านไปก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ แต่พื้นดินกลับแทงด้วยของแหลมหลายอัน เอาชีวิตลูกน้องคนหนึ่งได้ในพริบตา ทีมที่น่าตกใจสามารถเดินหน้าต่อไปได้เท่านั้น กลับถูกร่องน้ำขวางทางไว้ ผู้สูญเสียสูญเสียคบเพลิง และเห็นแสงเพลิงส่องลงมายังซากศพกองพะเนินทึกที่นี่ควรเป็นหลุมศพที่ถูกฝังเป็นเพื่อน และพวกเขาก็สร้างบันไดเมฆในที่สุดก็เข้าไปในห้องฝังศพหลัก เห็นเพียงอาคารโบราณอายุพันปียืนอยู่ที่นั่นอย่างแปลกประหลาดและเงียบสงบ แต่เมื่อพวกเขามาถึงอาคาร แต่กลับพบว่ามีโลงศพเพียงโลงเดียวอยู่ตรงกลาง การสูญเสียเปียวโดยไม่คำนึงถึงการปิดกั้นสั่งให้ลูกน้องบังคับโลงศพแต่ข้างในเป็นร่างของราชินีที่เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี แต่ในขณะที่ทุกคนประหลาดใจ แต่ศพกลับออกซิไดซ์อย่างรวดเร็ว กลายเป็นศพแห้งเหี้ยม เสียเปียวตัดสินใจพาไปทั้งหมดทันที อย่างไรก็ตามวินาทีต่อมา มือที่ผู้ชายแต่ต้องศพแต่เน่าเปื่อยอย่างรวดเร็ว ลุกลามไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็ว การสูญเสียเปียวจะปลดปล่อยมันโดยตรงในครั้งเดียว และเสี่ยวเหมยก็ตื่นขึ้นมาในเวลานี้ กลายเป็นว่าพระราชินีไม่ใช่ทรราชตามที่มีข่าวลือ แต่เป็นพาหะของโรคปอดบวมร้ายแรง ใครก็ตามที่สัมผัสเธอจะติดเชื้อถึงตาย จึงถูกคนรุ่นหลังเข้าใจผิด แต่การสูญเสียเปียวกลับเกิดความโลภขึ้นในทันที เธอตัดนิ้วราชินี ความพยายามที่จะแพร่เชื้อไวรัสนี้กำลังพัฒนาวัคซีนเพื่อทำกำไรมหาศาลพอเห็นรูปร่างส่งสัญญาณการกระทำของเสี่ยวเหมยทันที เธอหยิบพลั่วปีนเขาขึ้นมาแก้ไขลูกน้องคนหนึ่งทันที พ่อก็ยิงขาข้างหนึ่งที่เสียไป แต่คนที่เคยติดเชื้อมาก่อนก็ฟื้นขึ้นมาอย่างฉับพลัน ขณะที่ผู้เป็นพ่อได้ยิงเสียชีวิตอย่างเด็ดขาด แต่ตัวเองกลับติดเชื้อไวรัสโดยไม่ได้ตั้งใจ ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน เขาสั่งให้เสี่ยวเหมยรีบหนีไป ส่วนตัวเองทิ้งระเบิดไว้ เตรียมจะตายไปพร้อมกับสุสานโบราณ เสี่ยวมีระหว่างหนีหนาวก็เผชิญหน้ากับซังเปียว ทั้งสองคนก็ต่อสู้กันอย่างรุนแรงที่ชายฝั่งหน้าผาทันที แต่เธอไม่เป็นคู่ต่อสู้กับซังเปียวเลย ใกล้จะถูกสังหารโดยเขาแล้ว พ่อจึงจุดไฟระเบิดในเวลาที่เหมาะสม ซังเปียวถูกดึงดูดความสนใจโดยการระเบิดชั่วขณะนั้น เสี่ยวมีจับโอกาสมั่นใจยัดนิ้วที่ตัดออกของราชินีเข้าไปในปากของเขา จากนั้นขวางเขาลงไปในหลุมศพจำนวนมาก หลุมศพโบราณก็เริ่มทรุดโทรม เสี่ยวมีกระโดดด้วยความเสียสละ ใช้แอกปีนภูเขากระโดดไปยังฝั่งตรงข้ามหน้าผาได้หนีชีวิตในความเสี่ยงก่อนที่จะถูกฝังสักทันหนึ่ง อูเอี้ยนจูก็รอคอยมานานแล้วนอกนั้นทั้งสองคนจับมือกันออกไป อยู่ด้วยกันจนถึงที่สิ้นชีวิต